ก็ได้
ฮัลโหลสกายขอต้อนรับสู่
ซึ่งตรงนี้
Project Polaro และตอนนี้เป็นตอนนี้พวกเราอยู่ในโหมด normal นะ ซึ่งตอนนี้เพิ่งเริ่มเกมเลยเดี๋ยวจะเลือกโปเกมอนก่อน
โหมด normal เพราะโหมด
จ้า
random monster
นี่โหมด normal เลือกโปเกมอน อ่ะ รู้สึกอยากเลือกธาตุน้ำ
โอ้ my god ทอร์เมนเดอร์ดาเมจแรง
คุณเลือกธาตุน้ำสเควโดนะ
ไม่
อ๋อคุณเลือกธาตุพืชคุณเลือกธาตุพืชคุณเลือกบอบซอ
ไม่เลือก
อ๋อ
แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แพ้ธาตุเยอะที่สุด
เราว่าเราอยากเลือกธาตุไฟ เราเลือกธาตุพืชเหมือนคุณดีกว่า
เลือกตัวอะไรเราจะดูไว้
เดี๋ยวคุณก็รู้ แป๊บนึง นี่ไง
พีดุ พีดุ ไปบ้าง
โอ
เปลี่ยนตัว้ทัน
สู้กับชาแมนเดอร์เนี่ย
นกตีสองทีเราตายเราเปลี่ยนตัวแล้วบ๊ายบาย
จริงเหรอ โอ้ รีเฟช โอ้ธาตุพืชชนะชาแมนเดอร์อ่ะโคตรตึง มา
เธอเลือกตัวอะไร
เราเลือกนกฮูกอ่ะไอโรเลตอ่ะ
อ๋อ
มา
นั่นเดี๋ยวเราเลือกลิเทน เดวิดนี่
เราขอไปจับโปเกมอนรอ
โอเคถ้ามันสุดเทนเนอร์นะเคเราจะตาย
เรามีโปเกมอนในดวงใจหนึ่งตัวที่อยากจับ
อะไรมีรู้อ่ะ
ไม่บอก เพราะเดี๋ยวคุณก็รู้เพราะคุณกดดูได้
ไม่อ่ะ
No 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 รัตตะไม่ใช่
เออเลือกตัวอะไรดี
ไม่ใช่รัตตะอย่างแน่นอนพีดูบะไม่เอาพีดูบะ พีดูมันสเตย์เวทมีเกินไปอ่ะพีดูบะ
ดู
พี่รูปอีกเดียว ลองสู้ก็ได้ รีเบส
ใช้ท่า ควรไป สปีดมันช้าจังเลย อู้ตีไม่โดนขอบคุณมาก
นางน่าจะโปเกมอนเดี๋ยว เนี่ย พีเจียนเนาะ
นี่เหรอ
ก็ขอจับเลยละกันตัวนี้เราชอบด้วย เฮ้ยลูกเดียวติดเกินมันไปแล้ว
จับ
ใช่แล้ว สู้เทรนเนอร์เลยไหม
คุณจะจับตัวอะไรนกเลยนะ
มารู้สิเอ้ยก็น่าลองนะ
นกฮูกนกพิราบ เราจับไก่
อือฮึ
อ่า
รีฟเอช
จู
นะเดี๋ยวไปฮิวก่อน คุณจะจับไก่เหรอ
ไม่หรอก แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจับท่าต่อสู้ อยากได้ทีมต่อ
อ๋อคุณใช้ไก่ตัวนี้นี่เองไก่ไฟ
บาสเคน
บาซิเคน มาเอ้ยคุณจับไปแล้วเหรอจับตัวนี้อ๋อยังไม่จับ
ยังไม่ได้จับ จะทำให้เวล10แบบจนมันจะได้ค่าเอมเบอร์ แค่นี้คุณไม่ต้องกลัวตายละ คุณรู้ไหมเราเคยเกือบตายหนึ่งครั้งเราติดพิษ
เหรอ
ไอตอนเล่นแรนดอมไม่ใช่แรนดอมอีกนะล็อก คุณเราว่าแรนดอมไมเซอร์นัสล็อกยากกว่านัสล็อก
จริงเหรอ
เราคิดดูถ้าเทรนเนอร์มันแรนดอมได้โปเกมอนในตำนาน
เออจริง
เราเจอเบียร์ดู
คนเราว่าเราขอลองสู้กับเทรนเนอร์คนแรกก่อน
มันช่วยในเราจะฟังดู
มาดูกันว่า จะชนะหรือไม่
สักพักคุณจะเห็นแล้ว teleport กลับไปที่บ้านป่า
รีเบส อุ้ย โอ้โห ฝั่งนู้น ชัวร์ละ ตาย
นี่คือสาเหตุที่คุณควรทำ
แท็กเกิล
ปีปี
อุ้ย พีเจียนจะได้เบลคนเดียวแล้ว
ปาปูนาปูนา ปู ปีราบู
อ้าว พีเจียนได้เวลคนเดียว
บาบู เอาพีเจนตึงกว่า
เวล5แล้วเรียนท่าแซนแท็ก ไปฮิวก่อนดีกว่า
เรายังไม่เรียนได้เอเบอร์เลยเราเริ่มตาม
บล็อกสีดำๆอย่างนี้ เฮ้ย เจอเอนตี้
ใช่เหรอ
เออ
ส่งรูปมาหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปเลย เอนตี้
มีอยู่บอลสามลูกจะจับได้ไหมมีบอลอยู่สามลูก
เหลือบอลแค่2ลูกแล้วดิ
เอนเซ่มันเลือกคุณเหรอ เฮ้ย ลองโยนบอลไปดิ
ลูกเดียวนะ อีกลูกหนึ่งเราเก็บไว้ โอ้ ไม่ติด สวยแล้ว พีเจียนมาตายยก โอ้ ตายหมด
ไม่ใช่นาซอ สวัสดี
วันนี้
สวัสดี
ไปดีกว่า
โอ้พี่โบ โอเคเราว่าถามพีเจนะ
จริง
นี่ สู้เทรนเนอร์แล้ว
รีบเอ็ดรัวๆ ไม่เปลี่ยนโปเกมอนหรอก
สแค ชู สแคชู
อุ้ย มันบังอาจมาก๊อปปี้พีเจียนเรา เจอท่าลิฟเอ็ดไป
พีเจมันเก่งอยู่ล่างสุดท้ายล่างเดียว
รีบเอ็ดอีกรอบ
ไม่เจอยัง
มา
เออใช้โฟกัสเอเนจี
เรา
นะ
ขอลองเปลี่ยนที่จับ
โอเค ปรับหรอ เซียวเซียวเซียวมาหน่อย
เอ้ยโย
จะบอกว่า กัน
ฮะ
เอเอ
คุณเจอเหมือนกันเหรอ
เออ
แปลกๆ เฮ้ย
ดูในกล้อง ดู background ให้ดี background ไม่ดี
อ้า เฮ้ยเอนเต้
มันเดินมาหาเรา
เฮ้ย
ปิ้ว โอเคไม่กลับแล้วเริ่มมา เอเอค่ะเรา กลับมาบ้านเราเกิดบนหลังคาบ้านนะ
อืม
โอ้ถ้าในนัสล็อกเจอเอนเต้นะแล้วเอนเต้ใช้ท่าโจมตีใส่คุณ โอ้คุณไม่รอเลย
ฮ่าฮ่า เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจัง
ชนะยังแรกคือจบ EP นี้
โหตอนนี้10 นาทีแล้ว
ต้องรีบก็คือ
มา
นี่ไงเจอไทยเบอร์ละเดี๋ยวเรา speedrun กัน
เดี๋ยวนะทำไมมันเฮ้ย พอคุณสู้เสร็จคุณลองกด A ตัวจุดดิ
จุดใช่ไหม
จุดในแป้นพิมพ์อะในคีย์บอร์ดอะคุณลองกดดู
โอเคแป๊บนึง
มุมกล้องมันแปลกๆ ปาเวลให้พีเจียนหน่อยแล้วกัน มา พีเจียน แซนเอ็กแท็กเป็น status เหรอ โอเค ฝั่งนู้นจะได้นี่ แล้วก็กัส ปูมไม่
ถ้ามีคนติดตามน้อยคนคุณจะ stream
เดี๋ยวลองดู
ไม่ได้ดิถ้าจะ stream ต้องกดใน YouTube แล้วก็
ไม่รู้มันมีให้กดถ่ายทอดสดด้วยตอนนี้ของเราอะ
ไม่ใช่
อยากลองกดดูตอนเล่นพิกเซลมอนอะ
วันคอมพิวเตอร์ เออก็อยากนะ นี่เกิดการสตาร์
อันนึงเราขอลองดูก่อนว่าโฮม เห็นโฮมกลับมาแล้วนี่เมื่อคืน มานะ
ใช่
โอเค ลอง
ชวนกลับมาจากห้องคุมขัง
พีโดปเหรอ มา
ดี
ไม่ใช่พีโดป โอ้ยมาเกบามาเกบาเกนเกนะเงินกันโอ้ยมาเกบา
ตาย
ได้เหรอ
แล้วผมก็ใช้โฟกัสเอ็นจีแล้วเราก็ตายเลย
ไม่นะ Leaf Edge เฮ้ย Leaf Edge เกือบ one shot ได้
เอาไงก็แบบ
ใช้ท่าเป็ก
โนริสดันเก่งละ อารันแพ้ตรงนี้
เราว่าเดี๋ยวเราไปฮิวก่อน ถึงเมืองอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกวีนั่นมันตัวหนังสือมันแบบทับกันแบบ โอ้ my god we come to for วีตันซิตี้โอเค ตั้งชื่อมันว่าวีตันซิตี้ไปก่อน
เรายังไม่ได้สู้แต่มันไม่สู้
ฮะ แป๊บนึงนะ มีคนไลน์มา
แต่ไม่
แป๊บนึงนะ ดอกไม้สีเขียว
ไปหาลูก
เฮ้ย เราจะเอา candy จากไหนอะถ้าเรามี candy เราสามารถอันนี้ได้เลยนะเนี่ยแลกเปลี่ยนตรงนี้ เอ๊ะ
เขามาแคนดี้
candy ของฮาโลวีนอะ มันมีให้เรียกตรงใกล้ๆที่
แล้วทำไหนอะ
ไม่รู้อะ มันมีการเพิ่มโอกาสหาโปเกมอน Legendary ด้วย
ไหน
เอิม
เออจริงแบบเม็กซิโกสปี
คน
เราไปจับเฮราคอส เราไปจับเฮราคอสเนาะ เราจับเฮราคอสดีกว่า
จริงเหรอ
เอา
ลายสอง น่ากลัว
เราจะสู้อีกครั้ง เออเราได้ที่ซ้ำเธอชั้นดีละ
เหรอ
คนนี้นี่ไงสู้กับแมนคีได้ต้อง100 EXP
เออจริงเรา one shot มันได้ด้วย
เรา one shot ไม่ได้อะ
one shot ได้
เบอร์12แล้ว
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เรียนท่าเมื่อกี้เหรอ
คุณเผลอกดโนเปล่า
ไม่เผลอกดแต่ไม่เป็นไร เพราะท่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่ไงจริงด้วย มันสามารถสู้ได้เรื่อยๆเลยนี่
มัน speed ไวกว่าเราอะ เออไปจาก อันนี้ดีกว่าอีวังโซ กับเฮราครอส
โอ้มันเลือดเหลือแบบ มามาก
รู้สึกอยากกลับไปเรื่องชอมแมนเดอร์ ชอมแมนเดอร์ speed ไวอะ
อือฮึ
ตอนนี้โดรันเอฟ ฟีเมล ว้าว
我爱你เย เอ我爱你
คุณเราเจอม้าชาโดเวลสี่
ฮะมาชาโด ฮะมาชาโด มาชาโด มาชาโดคือตัวอะไร อ๋อมาชาโดเหรอ เวลอะไรอะเวลอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียงคุณ
เวลสี่พูดไปสามรอบแล้ว
อ๋อ พารา พุทธนาพานาสีมือ
ทำไมเรามาเกิดเนี่ย ถ้าคุณอยากได้มาชาโดก็ต้องหาตรงนั้นไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะพบกับมัน
ตัวลิงไฟ นี่มันน่าร้อน
โอ้ย
มาฟังกับเทรนเนอร์คนนี้แล้วกัน
ตรงนี้โปเกมอนดีๆเยอะนะเนี่ยถ้าจะหาต่อไป
อืม โอ้โหวิธีฟาร์มเลเวลชั้นดี
ความให้วัฒนาการเลยคุณ
<laughs> เอ้ยแต่ก็น่าลองนะฟาร์มพัฒนาการเลยก็ดี
เอาร่างสามนะ
น่ารักสามเลยเหรอ เดี๋ยวให้สักอี ให้สักนี่แล้วกัน
พีเจนคุณเวล5มอคูโลคุณเวล12
เวล13เรียบร้อย
เราเวล13ก่อนคุณเนี่ย
ไม่
อุ้ย speed ไวกว่าแล้ว ขาดแค่ damage
Refresh
เหงื่อเต็มมือเลย แล้วขาดอีก3เวลแล้วก็มา
แล้วก็ขาดอีก3เวลเหมือนกัน
คุณ ถ้าเราซื้อวันนี้เสร็จแล้วขาดอีก2
เอ้ยคนคล้ายๆเราเลย เดี๋ยวนะ ไม่คล้ายดีเหมือน
แล้วเรากับคุณก็เท่ากัน
โอเคขาดอีก2แล้ว
14 แล้ว
เอ้ย
คุณก๊อปปี้ damage แล้วคุณ
ไม่รู้
แต่เรายังไม่
Refresh
one shot มาเลยอะคุณ
สามารถ one shot ได้แล้ว <laughs> สู้เลย20 นาทีเรียบร้อย
จบไว้แค่นี้ไหม
วันนี้อาจจะไม่ได้สู้ยิม
ก็จบไว้แค่นี้แล้วกัน
ก็ได้นะ
คุณ จบคลิปเลย
ก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย บาย